สวัสดีค่ะ เนยนะคะ วันนี้นะคะ เนยจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการทำ KineMaster นะคะ พอดีไปเจอลูกเล่นหนึ่งมานะคะ ก็คือถ้าเราพิมพ์ข้อความตัวอักษรเนี่ย เราสามารถเอาข้อความเนี่ยไปวางตามจุดต่างๆของรูปภาพตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ปกติแล้วเราจะเลือกการเคลื่อนไหวตัวอักษรใช่ไหมคะ ว่าเป็นเสียงกิ่ง เสียงวงแหวนมันก็จะกระพริบกระพริบตามคำสั่งของเขาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาไปวางตามจุดต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ไม่นะคะ เราก็จะให้เขาเคลื่อนไหวไปตามนิ้วมือของเรานะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ หรือแม้กระทั่งสติกเกอร์สามารถ ลอยอะค่ะ ลอยไปตามตัวที่เราต้องการได้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ ก็ดาวน์โหลดรูปภาพ วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับกาแฟ J Coffee ของเรานะคะ ดาวน์โหลดรูปภาพหน้าห้องที่ส่งให้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีแล้วก็ใช้รูปของตัวเองได้นะคะ ไปใส่ QR code ไปใส่ ID Line เบอร์โทรในรูปภาพนะคะ ก็ใช้ประมาณ 10-15 รูปภาพนะคะ ประมาณ 10-15 รูปภาพนะคะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ก็มากดที่เครื่องหมายปุ่ม Play นะคะ ก็เลือกอัตราส่วน 1:1 นะคะ เสร็จแล้วให้กดไปที่ Media นะคะ จะขึ้นหน้าจอดำๆแบบนี้มากดไปที่ Media แล้วก็ให้ไปกดหารูปภาพหรือวิดีโอของเราที่แต่งไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซปิโต้นะคะ ก็สามารถเลือกเอามาใช้งานได้นะคะ อันนี้ไม่เอาเนอะ อันนี้เมื่อกี้นี้แต่งไว้แล้ว เดี๋ยวไปกดเลือกมาใหม่ หาก่อนนะคะ ก็ไปเลือกอันนี้มาแล้วกันเนอะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายย้อนกลับมุมซ้ายมือนะคะ ทางหน้าจอมือถือนะคะ เครื่องหมายนี้นะ เครื่องหมายนี้นะคะ ย้อนกลับนะคะ ทางหน้าจอนะคะ แตะไป1ที เพื่อไปหารูปภาพนะคะ เพื่อไปหารูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แตะไปเลยค่ะ ก็ไปใส่รูปภาพเพิ่มเติมของเราที่เราต้องการได้นะคะ 3 และ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4ปิดท้ายในหน้าตัวเองหน่อยหนึ่ง 15 เสร็จแล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ ก็ลากแผ่นฟิล์มไปหาหัวฟิล์มนะคะ ลากไป ปัดหน้าจอไป ทีนี้ใครต้องการที่จะแต่งรูปภาพ ก็ให้จิ้มไปที่รูปที่1นะคะ ให้จิ้มไปที่รูปที่1 ก็จะขึ้นกรอบสีเหลืองมาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกไปที่คลาสสิก คลิปกราฟิก ลองดู ว่าชอบไหม ตรงนี้ร้านค้าค่ะ สามารถเข้าไปจิ้มดาวน์โหลดได้นะคะ แต่อันยังไม่พาไปดาวน์โหลดนะ เราก็ไปหาคัด อันนี้เนยไปดาวน์โหลดมาไว้แล้ว เราก็มาดูดิว่าเราจะให้เขาเคลื่อนไหวเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ ภาพไปทางซ้าย รูปแรกของเราจะให้เขาเคลื่อนไหวไป เราก็มาจิ้มดูนะคะ สมมุติ เอาสมมุติแล้วกันนะ เลือกรูปนี้นะ ทำไปเร็วๆเนอะ ก็กดเครื่องหมายถูก เราก็จะแต่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ลากดันแผ่นฟิล์มไปทางซ้ายมือนะคะ ให้เส้นสีแดงอยู่ตรงแผ่นนั้นนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่รูปให้ขึ้นกรอบสีเหลือง เสร็จแล้วเราก็มาเลือกค่ะ คลิปกราฟิก เราก็มาเลือกไล่ดูว่าเราจะเอาแบบไหน เอาเป็นแบบเครื่องบินไหม บินอย่างนี้นะคะ เราก็มาไล่ดูนะคะ สมมุติเราเอาอันนี้นะ ทำแบบเร็วๆนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดฟิล์มตรงนี้นะ จนฟิล์มสุดท้าย หรือใครไม่ต้องการใส่หมดก็ได้นะคะ จะใส่เป็นช่วงๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเห็นตัวกั้นระหว่างฟิล์มไหมคะ ตรงนี้นะ ตัวกั้นระหว่างฟิล์มที่ถอยมาเอาเส้นสีแดงอยู่ตรงกลางนี้นะคะ เราถอยกลับไปก่อนก็ได้นะคะ ให้จิ้มไปเลยค่ะ ตัวนี้นะ เดี๋ยววงให้ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ที่วงไว้นะคะ ให้เอานิ้วไปจิ้มตัวที่วงไว้นะคะ จิ้มไป1ที เขาก็จะขึ้น เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพขึ้นมาให้เราใช่ไหมคะ เราก็จิ้มเลือกเลยค่ะ ว่าเราต้องการแบบไหน เราจิ้มเลือกดูนะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ สมมุติเอาภาพนี้นะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็เลื่อนปาดไป1ปาดไปช่องหนึ่งมาใกล้ๆกัน แล้วนิ้วจิ้มไป ใส่อะไรได้อีกไหม ลองดู สมมุติเอานี้ก็กดเครื่องหมายถูกไป อันที่3 แล้วก็มาจิ้มอีกทีนะคะ ที่กั้นระหว่างฟิล์ม ใครต้องการดาวน์โหลดเพิ่มไปรับเพิ่มเติมนะคะ เครื่องหมายร้านค้านะคะ ไปรับเพิ่มเติม แล้วก็ไปหาคำว่าฟรีนะคะ สมมุติเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำเสร็จแล้วนะ เราต้องทำ2ขั้นตอนนี้ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวมันจะได้ไม่มาแก้ไขแบบให้มัน ยุ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะหาแถบตรงนี้ไม่เจอ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเอา สิ่งที่เนยพูดไปตอนแรกนะคะกดไปที่ layer นะคะ แล้วก็กด ไปที่เครื่องหมายหัวใจกลมๆดำๆนะคะ Overlay นะคะ Overlay นะคะ จิ้มไป แล้วก็เอามือปาดขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ไปหาสติกเกอร์คลาสสิกใครต้องการดาวน์โหลดเพิ่มไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะคะ ไปเลือกที่คลาสสิกนะคะ ก็จะขึ้นสติกเกอร์คลาสสิกของในเครื่องมาเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ อิโมจิ ดันลงไปดูมีแก้วกาแฟไหม ถ้ามีกดเลือกแก้วกาแฟมาเลยนะคะ ถ้าเครื่องใครหาไม่มีแก้วกาแฟเอาอะไรมาก็ได้นะคะ 1 อย่าง เราจะมาลองทำไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เอานิ้วมาจิ้มตรงสติกเกอร์ แถบสีส้มข้างล่างตรงนี้นะคะ เอานิ้วมาจิ้มตรงนี้นะ จิ้มตรงนี้นะเอานิ้วจิ้มไปเลยค่ะ จิ้มให้ขึ้นกรอบสีเหลืองแบบนี้ขึ้นมานะคะ จิ้มไปทีแรกยังไม่ขึ้นนะคะ ให้จิ้มไปทีที่2นะคะ ก็ลากถอยหลังมา ลากไปทางขวามือนะคะ ไปให้สุดแผ่นฟิล์มเลยนะ ลากไปให้สุดแผ่นฟิล์มเลย เมื่อสุดแล้วนะคะ อย่าเพิ่งแตะเครื่องหมายถูกนะ ปัดแผ่นฟิล์มมาที่หัวฟิล์มนะคะ ทีนี้เราจะได้แก้วกาแฟเราขึ้นมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราสามารถขยายใหญ่นะคะ ตรงไหนก็ได้ นี้ เราก็เลื่อนกาแฟมามุมไหนมุมหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ สมมติเอาวางไว้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ยังขึ้นกรอบสีเหลืองอยู่ใช่ไหมคะ ให้มองมาทางนี้นะคะ มองมาทางแม่กุญแจ อันนี้นะ ไม่ใช่แม่กุญแจสิ ลูกกุญแจ นี่นะคะ ที่วงไว้ ให้เอานิ้วไปจิ้ม เอาลูกกุญแจนะคะ จิ้มเพื่อที่ปลดล็อกนะคะ จิ้มไป เอานิ้วไปจิ้มนะคะ ตอนนี้ก็ปลดล็อกให้เราแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมา ล็อกปุ่มไว้ให้เราอยู่ตรงนี้นะ เขาก็จะล็อกปุ่มไว้ให้เราอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องการทีนี้เราต้องการเคลื่อนไหวแก้วกาแฟเราไปจุดต่างๆแล้ว ให้เราลากแก้วกาแฟไปเลยค่ะ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ขึ้นไปมุมบน เดี๋ยวจะทำให้ครบ4ทิศนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วให้ดันฟิล์มสีส้มนะคะ ให้ดันฟิล์มสีส้มไปนิดนึง ให้แตะค่ะ เขาก็จะมา mark สังเกตนะคะ แก้วกาแฟก็จะมา mark ให้เราแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เรา มามุมนี้ แล้วเราก็ดันฟิล์มไปค่ะ ดันหัวฟิล์มไปนะคะ แล้วเราก็ไปแตะ มาจุดที่3ให้เราละ ถ้าสมมุติเราต้องการไปไหนอีกอะ ไปมุม มานี้ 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 เราก็ลากแผ่นฟิล์มตามไป นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปแตะ1ที ถ้าเราต้องการมาทางนี้ เราก็แตะ ไม่ได้ เราต้องเลื่อนฟิล์มด้วย แตะไปทางนี้นะคะ ถ้าเราต้องการมาทางนี้นะคะ มาทางนี้เราก็ลากแก้วกาแฟมา แล้วเราก็แตะไป ถ้าต้องการไปทางไหนเนี่ยค่ะ เราสามารถลากได้นะคะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วางตำแหน่ง ไปเรื่อยๆ แล้วก็แตะ ลากมา ถ้าสมมุติเราต้องการวางตรงนี้เราก็ลากไป เห็นไหมคะ มันทำได้2อย่างนะคะ จะลากแผ่นฟิล์มสีส้มก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเอารูปกาแฟไปวาง แล้วก็กดที่รูปกาแฟอย่างนี้นะคะ หรือใครต้องการที่จะลากรูปมาวางนี้ก่อน แล้วเราก็เลือกไป แล้วเราก็ไปกด ลากรูปมาก่อน แล้วก็ค่อยผลักแผ่นฟิล์ม แล้วก็กด หรือใครจะผลักแผ่นฟิล์มไปก่อน แล้วก็ลากรูปไปอย่างนี้ก็ได้ เขาก็จะปรากฏ ถ้าสมมุติเราผลักปุ๊บ เราก็ลากมา เขาก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ ถ้าเราปล่อยมือ หรือถ้าเราต้องการลากที่แก้วก็ได้ แล้วเราก็มาดันแผ่นฟิล์ม แล้วเราก็ไปกด จะลากอะไรก่อนก็ได้นะคะ จะดันสีส้มก่อนก็ได้ แล้วเราก็จิ้มไป หรือจะดันแก้วมาทางนี้ แล้วเราก็ลากแผ่นฟิล์มไป แล้วก็ไปแตะที่แก้ว อย่างนี้ก็ได้นะคะ จะทำอันไหนก่อนหลังก็ได้นะคะ อยู่ที่นี่เลยนะ นี่นะคะ เนี่ยเราก็ทำจนมาถึงอันสุดท้าย ภาพวางตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเรากดเพลย์เล่นดูค่ะ เห็นไหมคะ รูปแก้วกาแฟเราก็จะลอยไปอยู่ที่ต่างๆตามจินตนาการของเราแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ กดเพลย์เล่นดูนะคะ เขาก็ลอย ลอยไปช้าๆ วางตรงไหนก็ได้ เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะ หรือใครต้องการถ้ายังมีแผ่นฟิล์มตรงนี้กั้นอยู่ใช่ไหมคะ เราก็แตะ จะอยากให้มาอยู่ตรงไหนต่อเราก็ลากแผ่นฟิล์มมา แล้วก็วางต้องไปปลดล็อกลูกกุญแจก่อน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก เมื่อเรากดเครื่องหมายถูกแล้วมันก็จะบันทึกไว้แล้วนะคะ แค่นี้ค่ะก็เสร็จแล้วเนาะ ก็ต่อไปคือการเซฟนะ ก็ส่งเครื่องหมายส่งออกไปมุมนี้นะ พอดีเครื่องเนยอยู่ตรงนี้นะ เครื่องหมายแชร์ กดตรงนี้เลยนะ กดแชร์ไปปุ๊บ ก็จะกดคำว่า Export นะคะ จิ้มไปเลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอนะคะ รอให้เครื่อง Export ออกไปก่อนนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เดี๋ยวเนยจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ก็คือ Kinemaster เขาจะมีลูกเล่นเยอะมาก พอดีวันนี้ไปเจอลูกเล่นนะคะ ถ้าใครมีภาพวิดีโอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายแชร์ เครื่องหมายแชร์ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแชร์ไปที่ LINE นะคะ กดเครื่องหมายแชร์ค่ะ แล้วก็ไปหา LINE นะคะ แล้วก็กดไปที่ LINE กดไปที่ LINE ก็ไปเลือกห้องกลุ่มของเรามา ห้องกลุ่มนะคะ เนยจะใส่ไว้ที่ห้องเก็บข้อมูลที่เรียนนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็กดแชร์ เขาก็จะมา วิดีโอเราก็จะมาอยู่ที่หน้าจอ กำลังวิ่งอยู่นะคะ ก็ ถ้าเผื่อใครมีวิดีโอเกี่ยวกับพวกคนเดิน สมมติกำลังเดินช้อปปิ้งอ่ะ เดินไปอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วเราต้องการกำลังเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเราต้องการให้ตัวหนังสือวิ่งตามเราไปอย่างเงี้ย เราก็ทำลักษณะเดียวกัน เราก็จะเห็นตัวหนังสืออะเดินตามเราใช่ไหมคะ หรือใครมีภาพรถอะค่ะ ภาพรถมาอย่างนี้ก็ได้นะ ก็จะเห็นได้ชัด ทำเป็นรถเคลื่อนที่ไปตามเรานะคะ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็ลองไปทำเล่นดูนะคะ ก็สนุกดี อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กด แชร์มาที่หน้าห้องได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ ก็เสร็จแล้วเนาะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็เปิดไมค์ถามได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับการแบ่งปันนะคะ